สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้อั่นหอมหอม <laughs> ผู้ใจเฮ็ดส้มปลาจ้ะ ปลาที่อั่นเราซื้อมาจากแช่แข็งน่ะแหม แล้วก็มาเฮ็ดส้มแหมจ้ะ แล้วก็ใส่ถุงแล้วก็ใส่กระปุกนี่ไว้ หอมจ้ะหอมหอมหอม เนี่ยมันมีน้ำแล้วก็แสดงว่ามันเป็นแล้วนะจ้ะ สิมาแกะพร้อมกันนี่แหละเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ อ่า กรรไกรที่ใช้อยู่นี่ก็จักว่าเอาไปไส เนี่ยพี่น้องเนื้อมันแข็งดีดี ผู้ใจอั่น เอาแช่ใส่อั่นน้ำข้าวม่าจ้ะ เอาเนื้อปลาแช่น้ำข้าวม่าก่อนจั่งเอามา สะเด็ดน้ำแล้วก็จั่งมาเฮ็ดจ้ะ เนี่ย อุ้ยเป็นพี่น้องจ๋า เป็นเนี่ย ส้มแล้วจ้ะส้มแล้ว มานี่ Kru Jai ก็จะเอาไปอบกินจ้ำกับข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเราเอาไปใส่ไมโครเวฟแต่ว่าบ่เฮ็ดหมดดอกจ้ะจะแบ่งเฮ็ด อุ้ยแซ่บพี่น้องจ๋านั่นเบิ่งเบิ่งอัน ถามว่าเคยเฮ็ดเนื้อปลานี่บ่บ่เคยเฮ็ดดอกจ้ะแต่ว่าเคยเฮ็ดปลาบ้านเราเนาะปลานิลปลาหยังซี้นะ นี่น่ะจ้ะ เนื้อมันจะ แข็งน่ะจ้ะ ปลาที่เขาเอาไปลวกจิ้มจุ่มน่ะแหมนี่ เบิ่งพี่น้องน่ะ เอาอั่นแช่น้ำน้ำข้าวม่าก่อนแหมจ้ะน่ะ เอาให้พี่น้องเบิ่งนะจ้ะ เนี่ย เราอยู่ต่างแดนเราทำกินเองได้ง่ายๆจ้ะนี่บ่ต้องไปซื้อเพิ่นมันแพง แต่ผู้ใดมีเงินก็ดีอยู่จ้ะซื้อเพิ่นมันก็สำบาย นี่จ้ะ ผู้ใจก็จะเอาอั่น เอาไปอบ เอาไปอบใส่ไมโครเวฟนี่แหละจ้ะ อบให้มันสุกห้านาทีมันก็สุกแล้วจ้ะ เนี่ยหอมหอมพี่น้องมึงแหน่ เนี่ยมันจะเป็นเป็นเป็นปลาอิหยังบุจ้ะนี่นี่นี่เป็นที่เขาเฮ็ดชิ้นๆแบบนี้แหละ แล้วก็อัน ตำตำกระเทียมใส่ แล้วก็คั้นคั้นดีๆนะจ๊ะ แต่ว่าตอนล้างนั่นเราล้างดีๆก่อนนะจ๊ะ ล้างดีๆแล้วเราก็เอาไปแช่อั่น แช่น้ำข้าวม่า แช่น้ำซาวข้าว แล้วบัดนี้เราก็แช่น้ำซาวข้าวไว้จักสิบนาทีจ้ะ แช่น้ำซาวข้าวไว้จักสิบนาทีแล้วซาวข้าวไว้จักสิบนาทีแล้วก็เราก็เอาไปล้างออกจ้ะ ล้างออกแล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำจ้ะ ให้มันสะเด็ดน้ำ ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วเราก็เอามาคั้นส้มธรรมดานี่แหละจ้ะเดี๋ยวอั่น เจ้าก็จะเอาไปอบนะจ้ะพี่น้องจ๋า